หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณนัทดาแล้วก็ท่านผู้ฟังจสร้อยทุกท่านนะครับ
อ่าอย่างที่เกริ่นไปเลยค่ะคุณหมอตกลงแล้วเนี่ยดิฉันว่าผู้บริโภคเริ่มสับสนตกลงน้ำมันหมูมันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนเราเชื่อไหมหรือน้ำมันพืชมันก็มีข้อเสียด้วยเหมือนกันหรือยังไงดีคะคุณหมอ
ครับ คือถ้าพูดแล้วเนี่ยคือว่าเรามีความต้องการของคอเลสเตอรอลอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าในน้ำมันหมูถึงแม้จะมีคอเลสเตอรอลอยู่สูงกว่าในน้ำมันพืช
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราจัดส่วนให้ดี ก็จะสามารถทานได้ทั้งสองอย่างในสัดส่วนที่ถูกต้องครับ
อืม
แล้วถัดไปคือว่าสมมติเราไปใช้น้ำมันพืชแต่ถ้าเกิดเราไปใช้น้ำมันพืชที่ไม่ปลอดภัยทีเดียว
ค่ะ
หมายความว่าน้ำมันพืชบางชนิดเนี่ยเราไปเอาไปทอดไปผัดใช้ความร้อนสูงขึ้น เราทำให้มันมีไปเกินจุดเดือด
ค่ะ
ก็ทำให้น้ำมันอันนั้นเนี่ยเกิดมีเป็นสารที่ก่อให้เกิดผลเสียขึ้นตามหลัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือว่าต้องเดินสายกลางครับผมว่า
อ๋อ
คือใช้ให้ถูกต้องให้ปลอดภัย
แล้วทีนี้
นะครับซึ่งตรงนี้เราจะมาคุยกันนะครับ
น่ะนั่นนะคะคุณหมอคะแล้วอย่างนี้ ผู้บริโภคทั่วไปจะทราบได้อย่างไรว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าสมดุลละนะคะแล้วเราจะได้ประโยชน์สูงสุด
นะครับ ครับอันแรกก่อนก็คือว่าเรายังมีความจำเป็นต้องต้องมีคอเลสเตอรอลเข้าไปในร่างกายนะครับเพื่อไปสร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมน
ค่ะ
เพื่อไปสร้างเกี่ยวกับน้ำดี
อืม
ในการย่อยอาหาร
ค่ะ
เพื่อในสร้างเกี่ยวกับเป็นส่วนประกอบของ ผนังเซลล์ในการสร้างวิตามินดี
คือต้องต้องทำความเข้าใจก่อนนิดนึงไหมคะคุณหมอว่าคือคอเลสเตอรอลเนี่ยพอได้ยินคำว่าคอเลสเตอรอลไม่ได้แปลว่าคอเลสเตอรอลมันจะเป็นตัวร้ายไปซะ
และคอเลสเตอรอลเอง ตัวร้ายไปหมดใช่ครับ
ไปหมดใช่ไหมคะอืม
เพราะร่างกายยังมีความต้องการอยู่ก็คืออย่างน้อยเนี่ยประมาณในคนทั่วไปคือความต้องการคือประมาณสามร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะอืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคอเลสเตอรอลสูงมากเกินไป นะครับมันจะไปพอกที่ผนังเส้นเลือด
ค่ะ
แล้วก็ไปเกิดเป็นพลาคขึ้น แล้วถ้าเกิดมันสะสมตีบตันขึ้นมาก็เกิดไปเกิดมีปัญหาของโรคหัวใจโรคทางสมองเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือผลเสียของการที่มีคอเลสเตอรอลสูงขึ้นเยอะๆมากเกินไปนะครับ
มากเกินไปค่ะ อืม
นั้นก็วกกลับมาที่เรื่องของน้ำมัน
ค่ะ
นะครับก็คือคุยกันเรื่องของน้ำมันหมูกับน้ำมันพืช
ค่ะ
นะครับก็คือต้องรู้ว่า ในน้ำมันเนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำมันหมูเนี่ยจะมีสารประกอบที่เรียกว่าเป็น น้ำมันอิ่มตัว
ค่ะ
สูง นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีส่วนประกอบของคอเลสเตอรอลเนี่ยสูง
อืม
นะครับเรียกเป็น saturated fatty acid ก็คือกรดไขมันอิ่มตัว
ค่ะ
นะครับ ในน้ำมันหมูเนี่ยจะมีอยู่ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกือบสิบเปอร์เซ็นต์
จาก จากปริมาณปริมาณหนึ่งหนึ่งหน่วยปริมาณเนี่ยก็ก็คือสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อืม
ครับ อันนี้ในน้ำมัน หมูเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำมันพืชที่มีส่วนของกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยสูงเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่สองชนิดก็คือน้ำมันปาล์มกับน้ำมันน้ำมันมะพร้าว
อ๋อค่ะค่ะ
นี่คือข้อยกเว้นนะครับว่าถึงแม้จะเป็นน้ำมันพืชก็ตาม แต่ว่าจะมีกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยสูงในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ค่ะ
ในน้ำมันปาล์มเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับอันนี้เราพูดถึงว่าผลเสียคือว่าถ้าเกิดเราไปใช้น้ำมันน้ำมันหมูน้ำมันพืชคือน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเยอะๆมันก็จะมีส่วนประกอบของคอเลสเตอรอลเนี่ยในปริมาณที่มากกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยมาก
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ไปตลอดเลยในคนที่มีภาวะของไขมันสูง ก็ไม่เป็นผลดีถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดเอาไปใช้เอาไปทอดเอาไปผัด นะครับอย่างที่ว่าในสมัยโบราณที่เราทำกับข้าวกันเนี่ยอาหารอร่อยก็คือใช้น้ำมันหมู
ใช่
จะมีกลิ่นหอม
ความหอมอืม
หอมนะครับนุ่มนวลอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในน้ำมันพืชเองก็มีเหมือนกันครับยกตัวอย่างเช่นในน้ำมันถั่วลิสง
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเอามาผัดเส้นราดหน้า หรือทำข้าวผัดเนี่ยจะมีกลิ่นหอม
อ๋อ
ซึ่งจะอยู่ที่น้ำมันถั่วเหลือง
ค่ะ
เหมือนกันนะครับ และตรงนี้คือว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ในส่วนของน้ำมันหมูน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเนี่ยคือเหมาะสำหรับในการทำทอดผัดต่างๆไม่สามารถที่เราจะใช้ได้ถึงแม้ว่า
อืม ค่ะ
เอ่อมันจะมีส่วนของไขมันอิ่มตัวมากเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องไปผัดทอดเนี่ยให้ใช้น้ำมันหมูได้
ค่ะ ค่ะ
ใช้น้ำมันมะพร้าวได้ใช้น้ำมันปาล์มเนี่ยได้
อืม
ครับ ก็มาถึงน้ำมันพืชว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากที่จะให้มีไขมันคอเลสเตอรอลสูงเกินไป ไม่อยากที่จะให้มีกรดไขมันอิ่มตัวมากเกินไปไปเลือกใช้น้ำมันพืช
อืม
นะครับในน้ำมันพืชเนี่ยต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับอยากจะให้ท่านผู้ฟัง รู้อันนี้ก็คือว่าในเรื่องของจุดเดือดของน้ำมัน
อืมอันนี้สำคัญค่ะค่ะ
คุณคุณณดาทราบไหมครับเรื่องจุดเดือดของน้ำมัน ก็คือหมายความว่า
คือทราบบางชนิด
ถ้าเกิดสมมติว่าใช้ความร้อนสูงจนถึงระดับหนึ่งถึงจุดเดือด
อ่าค่ะ ค่ะ
น้ำมันมันจะระเหยกลายเป็นไอ
อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจุดเดือดของแต่ละอันมันจะมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปใช้น้ำมันที่น้ำมันพืชที่ราคาแพงๆแต่จุดเดือดเนี่ยมักจะต่ำ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะใช้น้ำมันพืชที่ราคาแพงๆเพื่อสุขภาพของเราขวดหนึ่งสองสามร้อยนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำมันมะกอก
อืม น้ำมันมะกอกอืม
น้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันดอกคำฝอยนะครับพวกนี้เนี่ยจุดเดือดต่ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติเอาไปใช้ทอดผัดที่น้ำมันแต่ความร้อนเนี่ยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสองร้อยขึ้นไป นะครับมันจะระเหยแล้วก็เกิดเป็นสารที่ตกค้างซึ่งจะเป็นสารพวกนี้เนี่ยใน สัตว์ทดลองเนี่ยพบว่าทำให้เกิดมะเร็งของกระเพาะอาหาร
อ๋อค่ะ
เกิดเรื่องของโรคหัวใจเกิดขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็เป็นสารก่อมะเร็ง
ค่ะ
ทำให้เกิดเป็นโรคตับโรคไตเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ในคนเนี่ยก็คือคิดว่าก็ ในสัตว์ทดลองก็ยังเป็นเลยนั่นในคนก็น่าจะเป็นด้วย
เพราะฉะนั้นเราถึงอันนี้อันนี้เนี่ยคืออาจจะจำเป็นเทคนิคนิดนึงอย่างน้ำมันมะกอกเนี่ยเราก็เลยได้เห็นในอาหารหลายประเภทที่เขานำน้ำมันมะกอกมาเป็นส่วนผสมในการทำอย่างทำน้ำสลัดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ไม่ต้องใช้ความร้อนอืม
นะครับ น้ำสลัดถูกต้องครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นน้ำสลัดนะครับ ไปประกอบปรุงอาหารอย่างอื่นแทนที่ไม่ต้องผัดหรือทอดนานๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ทอดหรือผัด ใช้ทอดนานๆเนี่ยนะครับในน้ำมันพืชเนี่ยที่ควรจะเลือกใช้ก็คือเช่นน้ำมันถั่วลิสง
อืม
นะครับถั่วเหลือง
ค่ะ
น้ำมันรำข้าว นะครับน้ำมันข้าวโพด
ค่ะ
นะครับน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยเหมาะที่สุดเลยราคาไม่แพงเกินไป
อืม
นะครับน้ำมันรำข้าว นั่นก็คือว่าเราสามารถที่ใช้น้ำมันพืชอันนี้เนี่ยใช้ทอดหรือผัดได้
ค่ะ
โดยไม่เกิดผลเสียต่อตับต่อไต ต่อโรคหัวใจต่อมะเร็งกระเพาะเหมือนกับในสัตว์ทดลอง
เพราะว่าจุดเดือดของน้ำมันสูงสามารถที่จะ
ถูกใช่ถูกต้องครับ
ใช้เวลาเราทำความร้อนอ่ะค่ะอืม
ครับถ้าเราไปทำน้ำสลัดเราก็ไปเลือกเป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันดอกทานตะวันดอกคำฝอยเนี่ยได้
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากใช้น้ำมัน หมูน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มในการทอดเราก็เลือกใช้ได้
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจต้องสลับน้ำมันบ้าง
ค่ะ อืม
แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเรายังมีความต้องการของคอเลสเตอรอลอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังได้คอเลสเตอรอลเนี่ยจากสารอาหารประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลเนื้อสัตว์ต่างๆที่เรารับทานเข้าไปนะครับเพื่อให้ความต้องการเนี่ยไม่ให้เกินสามร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ โอ้โหคุณหมอแล้วเราจะทราบได้ไงว่าวันนี้เกินหรือยัง
โอเค เอ่อก็คือ เอาเป็นง่ายๆก็เหมือนกับเราเรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็คือเหมือนการทำข้อสอบ
อ่าค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราทำข้อสอบไปแล้วรับประทานอาหารต่างๆเข้าไปแล้วเนี่ยเราไปตรวจข้อสอบโดยการตรวจเช็คเลือดของเรา
อ๋อ
ถูกไหมครับประจำปี
อ่าค่ะอืม
นะครับว่าพอตรวจมาแล้วเนี่ยบอกว่าระดับคอเลสเตอรอลของเราดีเลยคือไม่เกินสองร้อย
ก็แปลว่าพฤติกรรมการการ
ไตรกลีเซอไรด์เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ
พฤติกรรมรับประทานอาหารของเราเนี่ยแปลว่าโอเคแล้วโอเคแล้ว
ของเราใช้ได้ ถูกไหมครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ อันนี้อันนี้คือคร่าวๆว่าในการที่เราจะดูง่ายๆที่แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าตรงไหนที่เราจะเลือกทานว่าอันไหนที่มีคอเลสเตอรอลเยอะเราก็เลี่ยงหน่อย
ค่ะ อืม
แต่ว่าในบางมื้อที่เราอยากทานทานได้นะครับ ยกตัวอย่างสมมติผมบอกว่าเอ่อเนี่ยคอเลสเตอรอลของของคุณเนี่ยสูงนะครับ
ค่ะ
แต่คุณมีทานอาหารของมันๆเลยต่างๆเหล่านี้ไหมโอ้คุณหมอไม่มีเลยครับ ไม่มีอะไรเลยแต่เราผมก็เล่าบอกว่าหนังสัตว์ทุกชนิดหนังหมูหนังเป็ดหนังไก่แคบหมูข้าวขาหมู เวลาที่ไปทานเอ่อ กินเอ่อเป็ดปักกิ่ง
<laughs>
เห็นไหมครับ นะครับเวลาทานขาหมู
ก็บอกว่า น้ำมันนี่ไม่ได้แตะเลยแต่หนังหนังสัตว์นี่เป็นที่ชอบมากโปรดปรานอืม
นะครับเวลาทานเอ่อ หนังหนังทอดอะไรครับ
ค่ะ
แคบหมูถูกไหมครับ
อ่า
เนี่ยหรือไม่เป็นนิยม
ค่ะ
ถัดไปประเภทที่สอง บอกโอ้ไม่ได้ทานอาหารมันๆเลยครับกุ้งตัวใหญ่
อืม
ล็อบสเตอร์ นะครับหอยนางรม
ค่ะ
ปลาหมึก นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูก็คือว่าสมมติว่าในปลาหมึกหนึ่งขีดเนี่ย
ค่ะ
มีคอเลสเตอรอลเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
โอ
แล้วทานปลาหมึก้หนึ่งขีดละเกินละ
ค่ะ
นะครับแล้วเวลาเราทานทานปลาหมึกย่างเห็นไหมครับที่เป็นแบบเห็นปิ้งปลาหมึกกัน
เราเราคงไม่ทานแค่ขีดเดียว
ขีดเดียวถูกไหมครับอันนี้ก็ประมาณสักสองสามขีดแล้วนะครับ
<laughs> คุณหมอค่ะ อ่า
ถูกไหมครับ
ก็เกินและต่อวันนั้นอ่า
หรืออย่างมันสมองหมู
ค่ะ
นะครับประเภทที่สามคือเครื่องในสัตว์เนี่ยอย่างมันสมองหมูเนี่ย
อืม
ที่ไปทานหลังกระทรวงกลาโหมเนี่ยครับ
น่า
ทาน
ร้านดังร้านดังค่ะ
นะครับในหนึ่งขีดเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ค่ะ
สามพันกว่ามิลลิกรัม
โอ้โหค่ะ
หนึ่งหนึ่งขีดนะครับ แล้วที่ที่ทานหนึ่งชามเนี่ยประมาณสักสองขีดได้ไหมครับ
อืม หกพัน
นะครับนี่คือตัวอย่างหกพันนะครับเครื่องในสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อตับไตเวลาทานทานชิ้นซีเวลาที่เราไปทานสุกี้ อันนี้ก็จะมีคอเลสเตอรอลเยอะ
อื
นะครับ
ม
ประเภทที่สี่คือไข่แดง
ค่ะ
นะครับผมเคยเปรียบง่ายๆว่าเอาง่ายๆว่าไข่เนี่ยถ้าในส่วนของไข่แดงคือหนึ่งฟองเนี่ยมีสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
ค่ะ
ความต้องการเราไม่เกินสามร้อยไหมครับนั่นคือว่าในคนทั่วๆไปที่มีไขมันสูงแล้วเนี่ยไม่ควรจะทานรับประทานไข่เกินวันละสองฟอง
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ถ้าในเด็กที่มีการเจริญเติบโตนะครับ
อันนั้นทานได้อืม
ที่ขาดสารอาหาร นะครับยังรับประทานได้แต่ว่าควรจะทานไข่ทั้งฟอง
อื
อย่าไปเลือกทานเฉพาะไข่แดงนะครับเพราะในไข่ขาวเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลเลยนะครับคอเลสเตอรอลเป็นศูนย์
ม ค่ะ แต่บางคนก็ชอบรับประทานแต่ไข่ขาวไข่แดงไม่ทานอันนั้นก็ไม่ไม่มีผลอะไรใช่ไหมคะคุณหมอ
เป็นศูนย์ ก็จะก็จะไม่ไม่เป็นไรครับก็เอาตัดเอาคอเลสเตอรอลออกนะครับแต่ว่าได้ส่วนประกอบของวิตามินเรื่องต่างในที่อยู่ในไข่ขาว
อืม ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วเราไปเอาคอเลสเตอรอลในส่วนของอาหารจากประเภทอื่น
อย่างอื่นแทนอืมค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะทานก็คือทานไข่ทั้งฟองเนี่ยมันก็แค่ว่าจะมีส่วนประกอบของสารอาหารซึ่งพอดีกันต่อต้านกันพอดี
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีเป็น
คุณหมอ ค่ะ
เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นต้นตอของอาหารโปรตีนที่หาได้ง่ายในประเทศไทย
แล้วก็ราคาไม่สูงนะคะอ่านะคะ
นะครับเราจึงจะส่งเสริม ไม่สูงนะครับ ก็มีมีส่วนหนึ่งที่มีข่าวบอกว่าโอ้ถ้าเกิดคุณไปกลัวเรื่องของการหลีกเลี่ยงไข่แดงไม่ทานทำให้ไข่คอเลสเตอรอลไม่สูงแต่ไปทำให้เกิดสมองฝ่อเกิดอัลไซเมอร์ขึ้นนะ
อันนั้นมันก็ไม่คุ้มกันนะ
นะครับเนี่ยเขาเรียกถือว่าเดินทางสายกลางนะครับให้เรามีอาหารได้ครบถ้วนนะครับ
<laughs> นะคะ อ่าค่ะ คุณหมอคะทีนี้คืออย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟังเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นในกรณีที่เราประกอบอาหารเองเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าน้ำมันแบบนั้นแบบนี้แต่เวลาคนอ่าคนส่วนใหญ่รับประทานอาหารนอกบ้านแบบนี้เราเราควรจะเอ่อในมุมมองของคุณหมอเราควรจะงดของทอดไปเลยไหมหรือว่าเราควรจะเลือกยังไงคะ
เก็บได้ แต่เดี๋ยวนี้ ก็คือถ้าสมมติเราเลี่ยงได้เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง
อ่า
ของทอด
อืม อ่า
นะครับของปิ้ง
ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดมีสารก่อมะเร็งเหมือนกัน
อืม
นะครับ ในส่วนที่มันเป็นรอยไหม้ต่างๆในพวกนี้ควรจะเอาออกเอาออก
ค่ะ
นะครับเป็นสารก่อมะเร็ง นะครับแล้วก็ถึงแม้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทานบ้างเราต้องเข้าใจเลยว่าในอุตสาหกรรมในในทั่วๆไปเนี่ยเนื่องจากว่า เวลาที่ของทอดต่างๆเนี่ยจะต้องใช้น้ำมันพืชก็คือน้ำมันปาล์ม
ค่ะ
ซึ่งจะมีคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงแต่ก็จำเป็นต้องใช้เนื่องจากว่าเขาต้องใช้ความร้อนเนี่ยที่สูงขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
นะครับและถือว่าเรายังไปรับประทานได้แต่ว่าอย่าไปบ่อยทีเดียวเช่นไปทานทุกวัน
อื ม ประเภทช่วงนี้เอ่อเฟรนช์ฟรายลดราคา
นะครับ ครับ
จัดทุกวันอะไรอย่างนั้นก็ไม่ควรนะคะ
นะครับใช่ครับหลีกเลี่ยงเพราะฉะนั้นก็คือว่าผมมองว่าควรจะเดินทางไปกับทางนะครับถ้าเราอยากจะประกอบอาหารให้มีรสชาติอร่อยในบางครั้งเราอาจจะใช้น้ำมันหมูน้ำมันปาล์ม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับเอามาทอดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะหลีกเลี่ยงที่จะคอเลสเตอรอลเราสูงจะมาทำเป็นข้าวผัดทำราดหน้าเราจะหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงไปใช้ถั่วน้ำมันถั่วลิสงแทน
อืม อืมเผื่อจะได้รสชาติที่เปลี่ยนไปแตกต่างอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็ก็ต้องบอกว่าคือเน้นที่ความหลากหลายด้วยใช่ไหมคะคุณหมอค่ะอืม
รสชาติที่เปลี่ยนไปแตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ ใช่ครับ ถ้าถึงแม้อย่างเช่นใช้น้ำมันพืชเราก็อย่าไปใช้น้ำมันพืชชนิดเดียวกันไปทุกครั้งตลอดก็เปลี่ยนชนิดดูบ้าง
ค่ะค่ะ
นะครับมีให้เลือกใช้หลายอย่างน้ำมันข้าวโพดน้ำมันถั่วลิสงน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าว
อืม อืมค่ะคุณ
นะครับ ถ้าไปทำน้ำสลัด น้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันมะกอกน้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันงาก็ได้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
น้ำมันงาก็มีสามารถแต่งกลิ่นแล้วก็สารอาหารได้ได้ได้อร่อย
แล้วอย่างอย่างน้ำมันหมูที่เขาขายตามท้องตลาดกับการที่ซื้อหมูมาเพื่อเจียวน้ำมันเองเนี่ยค่ะคุณหมอแนะนำอันไหนคะเหมือนกัน
เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยใช่ครับ
อืม
นั้นตอนนี้เนี่ยก็คือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ก็จะบอกว่าอยู่เป็นน้ำมันหมูซึ่งผลิตมานะครับบรรจุในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อซอสหรือที่มาเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
นะครับและจริงๆเนี่ยไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาที่เราต้องไป เอ่อราคาแพงๆ ก็เหมือนกับน้ำมันพืชที่ที่คุยกันนะครับว่า
อืม ค่ะ
เราอุตส่าห์ไปเลือกเอาราคาน้ำมันพืชที่ราคาแพงๆแต่เราเอามาใช้ผิดประเภทเอาไปทอด
ก็ไม่ได้ประโยชน์แล้วก็อาจจะเป็นโทษด้วยใช่ไหมคะอ่า
เอาไปผัด ก็ไม่ได้ประโยชน์เหมือนกัน นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราจะทานน้ำมันหมูเราก็ใช้น้ำมันหมูที่เราหาได้ง่ายๆเนี่ยนะครับตามธรรมดาก็จะเป็นต้องไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปนะครับแล้วราคาแพงเกินไป
ค่ะ อืมนะคะ
แล้วเราก็เอามาใช้ให้ถูกต้องนะครับตามหลักการนี้เท่านั้นเอง
นะคะก็วันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของการเลือกใช้นะคะก็บอกว่าต้องเลือกใช้ให้ถูกให้เหมาะนะคะกับชนิดของอาหารประเภทของอาหารที่เราปรุงด้วยวิธีไหนอย่างไรด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ต้อง
แล้วก็สุดท้ายก็คือสุดท้ายก็คือตรวจเลือดนะครับ ทุกท่าน
<laughs> นะคะ
อย่างน้อยปีละครั้งเป็นการทดสอบว่าอาหารที่เราทานเข้าไปนั้นถูกต้องตามที่ของแต่ละท่านเหมาะสมไหม
เหมาะสมหรือยังนะคะค่ะ
นะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอกอบปัญญาค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอาจารย์และท่านฟังจากตลอดทุกท่านนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะพลตรีนายแพทย์ก่อปัญญาวงศ์วิเศษกิจค่ะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมโรคหัวใจนะคะกับเรื่องราวของน้ำมันหมูกับน้ำมันพืชนะคะซึ่งต่างก็ต้องเรียกว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียทั้งคู่นะคะเพียงแต่ว่าเราจะเลือกหยิบในส่วนของข้อดีมาใช้ประโยชน์ในการบริโภคนะคะแล้วก็แน่นอนว่าให้ได้ประโยชน์กับร่างกายสูงสุดอย่างไรนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องทราบกันไว้เป็นเบื้องต้นด้วยเหมือนกันนะคะขอบคุณในช่วงนี้นะคะนี่คือหนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกค่ะ หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก